ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอีเวนต์ใหม่เกมโหมดใหม่ใน patch ใหม่ของ Anime Vanguards กันครับ คือคลิปในวันนี้คือผมเนี่ยไปทำข้อสงสัยมาว่าไอตัว Rift เนี่ยมันจะเปิดเมื่อไหร่หรืออะไรยังไง อ๋อทำความเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยครับว่าไอ้ global เนี่ยคือรวมกันทั้งแบบทั้งเกมเลย 40,000 50,000 คนช่วยกันทำ task นี้ก็คือมันไม่ได้เรียกว่าช่วยกันทำหรอกต่างคนต่างทำอ่ะคือมีคนที่เล่นอยู่ได้XP ตรงนี้เพิ่มก็เข้าไปรวมตรงนี้ณเวลาที่มันนับเนาะหรือคนนั่งกด trade reroll เงี้ยเหมือนผมไม่กด reroll reroll อะไรเงี้ยตรงนี้มันก็จะช่วยนับเพิ่มเติมขึ้นทำให้ Rift เนี่ยเวลามันลดลงนะครับหากทำ quest ครบเนี่ย Rift มันก็จะกลายเป็นเวลามันลดลง แต่เวลามันจะลดลงตามปกติของมันอยู่แล้ว น่าจะสูงสุดอยู่ที่ 2 ชั่วโมงมั้งแต่ถ้าจะลดเวลาเพิ่มเติมเนี่ยก็คือต้องทำพวกอะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มเพชรหรือการใช้ทองหรืออะไรอย่างนี้ สมมุติว่าเนี่ยผมจะลดเวลาเพิ่มเติมเนี่ยผมก็ต้องทำ quest ให้เสร็จก็คือผมก็อาจจะต้องไปสุ่ม ความสามารถ เดี๋ยวผมลองสุ่มไอเซนดูแล้วกันตอนนี้คือไอเซนตัวใหม่เนาะ เนี่ยได้โซล่าโอเคเนี่ยครับมันก็จะช่วยตรงเนี้ยเนี่ยไอที่ผมสุ่มไปเมื่อกี้มันก็จะเข้าตรงนี้ไปด้วยนะครับแล้ว Rift มันก็จะเปิด แต่ไอที่ผมเซ็งเนี่ยเพราะว่ามันมีเงื่อนไขตรงนี้มาเนี่ยแทนที่เวลามันจะชัดเจนอะเนาะว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงเนี่ยเพราะตอนหน้านี้ที่ผมจะเข้ามาลองเล่น Rift อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าพอ Rift มันเปิดปุ๊บอะคนมันก็จะลงไปแล้ว แต่คนในล็อบบี้ส่วนใหญ่มันก็จะไม่ได้ลง แล้วซึ่งตัว Rift เนี่ยผมลองเล่นมา 3 รอบแล้ว คือต้องเรียกได้ว่ารอบแรกผมลองเล่นแล้วผมเจอปัญหารอบ 2 ผมก็เจอปัญหาและรอบ 3 เนี่ยผมไปลองโซโล่ผมแค่อยากรู้ว่าโซโล่เนี่ยเลือดบอสเนี่ยหรือว่าไอ้พวกเลือดมอนเนี่ยมันจะลดหลั่นตามจำนวน player หรือเปล่าไม่นะ คือ Rift อะ ผมลง 3 คนอะเลือดเป็นแสน ลงคนเดียวก็เลือดเป็นแสน คือมันไม่ลดหลั่นลงเลยครับตอนโซโล่เนาะผมไม่รู้เหมือนกันว่า 6 คนเลือดมันจะเยอะขนาดไหน แต่ว่าถ้าโซโล่เนี่ย มันจะลดหลั่นลงมาหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม คือมันกลายเป็นว่าไอ้ระบบ task เนี่ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ทำให้เราไม่สามารถกำหนดเวลาได้แล้วกันว่า Rift จะเปิดเมื่อไหร่หรืออะไร แล้วต้องมานั่งสุ่มดูอีกว่าเฮ้ยในเซิร์ฟเวอร์หรือในล็อบบี้เราเนี่ยจะมีคนเก่งๆ หรือว่าอะไรอยู่ไหมอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นระบบที่ผมรู้สึกว่ามันแอบ ยุ่งยากไปนิดนึง คือผมรู้สึกว่าอันนี้คือส่วนตัวนะมันเป็นกิมมิคที่ดีนะครับ หมายถึงว่ามันเป็นอะไรใหม่ ๆ ดี แต่ว่าส่วนตัวผมอยากได้อะไรที่มันชัดเจนมากกว่าว่าชั่วโมงนึงเปิดหรือมารอทุก 11 โมงหรือมารอทุกเที่ยง มารอทุกบ่ายโมงอะไรเงี้ย ผมก็อยากได้อะไรอย่างนั้นมากกว่า มันจะได้น่าจะเข้าใจง่ายมากกว่าอะไรเงี้ย เพื่อนๆลองแสดงความคิดเห็นมาดูก็ได้นะครับ ว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อีเวนต์อีกอีเวนต์หนึ่งคือถ้าคุณเป็นคนไร้คู่ก็คือคุณไม่มีแฟน หรือว่าคุณไม่มีเพื่อนอ่ะ คือไม่ได้อารมณ์แบบไม่มีเพื่อนนะ คือส่วนตัวผมอ่ะก็เล่น Anime Vanguards คนเดียว แล้วก็ไม่ได้จะเล่นอะไรกับ community เยอะแยะขนาดนั้น ก็คือส่วนตัวเป็นคนชอบลองเสพบรรยากาศเล่นนู่นเล่นนี่คนเดียวอะไรเงี้ยครับ แล้วตัวแฟนผมก็ไม่ได้เล่นเกมด้วยนะ กลายเป็นว่าอีเวนต์เนี้ยมันคืออีเวนต์วาเลนไทน์แล้วไอประตู portal เนี่ยมันต้องลงเป็นคู่ อันนี้คือปัญหาหลักเลย ตอนแรกคือผมก็แบบ เดี๋ยวเราลองเล่นหาตัวที่มันหาได้ก่อนดีกว่า พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บ พอกดไปปุ๊บน้ำตาผมไหลออกมาครับ เพราะว่า เล่น2คนถึงเริ่มได้เนี่ย อันเนี้ยมีคนมาลงด้วยแล้ว แต่เลเวล10อ่ะ ผมก็ต้องลงไปแบกอีก เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ผมก็ขี้เกียจป่ะ แล้วส่วนใหญ่ผมจะเล่นอยู่ใน VIP server เว้ย มันก็เลยกลายเป็นว่า เอาปัญหาคนไร้คู่ ปัญหาของอะไรอย่างเงี้ย นะ เฮ้ย ตัวตู้ใหม่มาแล้ว ผมไปเปิดหน่อยดีกว่า คุยไปไอ้นี่ไปนะครับ แต่มันคือ patch ของความที่แบบ มันเป็น patch ที่เน้นย้ำให้เล่นหลายคนมากขึ้นน่ะ แต่ผมเข้าใจเขานะ ว่าเขาอยากให้เล่นหลายคนน่ะ แต่อีกมุมนึงคือผมเป็นคนชอบเล่นอะไรคนเดียวอยู่แล้วอ่ะ คือถ้าใครติดตามผมมานานจะรู้อยู่แล้วว่าผมจะชอบลงนู่นลงนี่คนเดียวอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่า patch นี้มันกลายเป็นว่า มันยากนะ แต่มันก็กลายเป็นว่าผู้เล่นใหม่ที่แบบไม่เล่นคอนเทนต์แบบหนึ่งไล่ลำดับ step ไปอ่ะ เขาก็หวังน้ำบ่อหน้าว่าเขาจะมาได้ตัวนู่นนี่นั่นเลยด้วยการแบบเราแบกอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึก มันเป็นคอนเทนต์ที่ ไอตัวลิฟต์มันดูยุ่งยากเลย แล้วก็ตัว Love Portal ก็ทำให้ผมไม่สามารถลง SOLO ได้ กลายเป็นว่าตอนนี้อัปเดตมาใหม่นะ ผมลงได้อย่างเดียวเลยก็คือทำพวกตัวในตู้เนี่ย โอเคไอตัวในตู้ตัวเยอะดีเดี๋ยวผมคงต้องไปทำครับ แต่อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือสามารถลง Legend Stage ได้เนี่ยไปหาปู่เนี่ยไปหาปู่แบบ SOLO โอเค อันนี้ก็โอเคอยู่ อันนี้ผมว่าคงจะลงเรื่อยๆแหละ3 act นี้เนาะ ลงวนๆไป เพื่อหาของ EVO เตรียมไว้อะไรอย่างนี้ นะ ก็มันก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงอะผมรู้สึกว่า patch นี้มันอีเวนต์เยอะดีนะ แต่เงื่อนไขมันก็ยากอยู่เหมือนกัน เงื่อนไขมันก็จู้จี้จุกจิกเหมือนกันนะครับ ยังไงก็คือไม่สามารถที่จะเล่นคนเดียวได้ สาย SOLO ร้องไห้ patch นี้นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆมี trick อะไรสามารถมาแชร์กันได้ข้างล่างนะครับ วิธีการลงลิฟต์นู่นนี่นั่นก็แชร์เป็นประสบการณ์ให้ผมด้วย แล้วก็ให้เพื่อนๆที่เขารู้สึกว่า น่าจะใช้วิธีของคนคนนี้ลงไปเล่นลิฟต์กับคนอื่นได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับสาย SOLO นะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็ เล่นเกมให้สนุกนะครับ วันนี้ไปละเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย